สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรดวงชะตาซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมไปจนถึงกลางปีพศ .2568 ท่านใดที่เกิดในราศีดังต่อไปนี้ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปเงินทองที่เคยไหลออกก็จะเริ่มไหลเข้ามาแบบไม่หยุดหย่อนท่านอาจได้รับเงินก้อนจากโชคลาบแบบที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นจากการเชียงโช่การลงทุนหรือแม้แต่ได้รับของขวัญสิ้นใหญ่จากผู้ใหญ่ที่ให้การอุปถัมภ์นอกจากนี้ธุรกิจหรือว่ากิจการที่ตัวของท่านนั้นเคยติดขัดมานานก็เริ่มมีกำไรไหลเข้ามาแล้วรวมไปถึงโอกาสในการทำงานเสริมที่สร้างรายได้เพิ่มขึ้นจะมีรายได้เข้ามาแบบหลายเท่าตัว และสำหรับใครที่มีหนี้สินอยู่ไม่ต้องกังวลเพราะดวงชะตาบอกเอาไว้ว่าท่านจะสามารถหาเงินมาใช้หนี้ให้ครบท้วนหรืออาจได้รับเงินก้อนใหญ่จนสามารถปลดหนี้หมดในปีนี้ได้โหราศาสตร์ดังจากทั่วประเทศไทยได้ทํานายดวงของท่านที่เกิดในราศีดังต่อไปนี้เอาไว้ว่านับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ดวงของท่านที่เกิดในราศีนี้เกิดการพลิกผันครั้งใหญ่ดวงมีเกณฑ์จะร่ํารวยแบบไม่ทันตั้งตัวดวงของท่านนั้นพุ่งขึ้นอย่างหนักตัวของท่านมีเกณฑ์ที่จะได้จับเงินล้านนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปท่านใดที่เกิดในราศีนี้สิ่งที่ไม่คาดคิดกําลังจะเกิดขึ้นชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนเตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดีเพราะว่าบุพรกรรมเก่าได้มาถึงแล้ว เคาะเข็นหมดไปชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนเตรียมตัวรับชับก้อนใหญ่นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วโชวครั้งยิ่งใหญ่จะหล่นทับชีวิตถึงข่าวรวยจะเอาอะไรมากีดกันก็ไม่อยู่ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดีสำหรับท่านใดที่เกิดในราศีนี้บอกได้เลยว่า ตัวของท่านนั้นกําลังมีโชคครั้งใหญ่ตัวของท่านกําลังจะถูกหวยรวยทรัพย์รวยโชคตั้งแต่นี้ต่อไปชีวิตของท่านนั้นจะเปลี่ยนไปอย่างหนักความร่ารวยครั้งยิ่งใหญ่จะเข้ามาแทนที่ท่านใดที่ฟังคลิปนี้จนจบบอกได้เลยว่าชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปดวงทางด้านการเงินและดวงทางด้านการงานจะพุ่งขึ้นอย่างหนัก ถ้าหาว่าใครที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแล้วบอกเลยว่าตัวของท่านนั้นพลาดอย่างหนักสำหรับท่านใดที่ไม่เชื่อนั้นห้ามลบลูเป็นอันขาดให้ตัวของท่านนน้นพิมพ์คำว่าสาธุมาสามครั้งพร้อมกับเดือนเกิดวันเกิด,กดปีเกิดและวันที่เกิดมาเพื่อส่งกระแสบุญเหล่านี้ให้ไปถึงสากลละโลกเพื่อให้คนที่เกิดในราศีดังต่อไปนี้นั้น ให้ได้รับความโชคดีไปตลอดชีวิตให้ชีวิตมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้นับจากนี้เป็นต้นไปชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับความโชคดีเงินก้อนใหญ่งานก้อนโตกำลัง,ลงหล่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านแล้วท่านและครอบครัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความลำบากต่างๆนับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไป สิ่งที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ท่านก็จะได้สิ่งที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยมีท่านก็จะมีดวงของมหาเศรษฐีมาถึงมือของท่านแล้วบอกได้เลยว่าดวงของท่านในเดือนนี้นั้นเหล่าเทวดาได้ลงมาปกปักร,รักษาจะมีโชคจะมีลาบก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามาจะได้มีเกณฑ์เป็นมหาเศรษฐีจะมีเงินและทอง ไหลเข้ามาแบบไม่หยุดยั้งให้ตัวของท่านนั้นเตรียมรับชับแบบไม่ทันตั้งตัวเตรียมตัวเปิดกระเป๋ารับโชคกันได้เลยครับทุกท่านครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังให้ตัวของท่านนั้นทําพิธีการชาระล้างกรรมเก่าเพื่อต้อนรับโชคว,วาสนาครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเข้ามาหาตัวของท่านถ้าหาว่าใครอยากจะให้ดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิด ความรักเปิดชีวิตเปิดให้ตัวของท่านนั้นกดเข้าไปที่ปุ่มซุปเปอร์แตงที่ด้านล่างของคลิปเพื่อเป็นค่าครูในการทำนายดวงและเพื่อเป็นการเสริมดวงเพื่อเป็นการเปิดประตูเงินเปิดประตูทองเพื่อให้เงินและทองนั้นหลั่งไหลเข้ามาและที่สำคัญตัวของท่านนั้นอย่าลืมระลึกขึ้นในใจตั้งนโมสามจบแล้วให้ตัวของท่านพิมพ์คำว่า พุทธังเป็นเงินทรมังเป็นทองสั่งขังเข้าของไหลมาเทมาอายุวันนสุขังพระลังมีตังล่ำรวยล่ำรวยสาธุสาธุสาธ,สาธุให้ตัวของท่านนั้นท่องให้ขึ้นใจเลยครับทุกท่านเป็นคาถาดึงดูดเงินทองเพื่อให้เงินและทองนั้นหลั่งไหลเข้าทุกทิศทุกทางสำหรับใครที่ได้ยินหรือว่าได้ฟัง ให้ตัวของท่านนั้นกดแชร์คลิปนี้ออกไปและพิมพ์รับคำทำนายดังๆแล้วสาธุสามครั้งโอมสาธุสาธุสาธุนับแต่นี้ต่อไปขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิดข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ไปสร้างบุญกุศลช่างแต่กรรมดี สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วยให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือกเก็บไม่ขาดมือมีเงินใช้ไม่ขาดสายมีช่องทางในการทำมาหากินให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้ลายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆเป็นลูกหลักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่จบไม่สิน้นให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรงสามารถช่างคุณงามความดีได้ต่อไปตลอดจนสิ้นอายุไขนิพพานังปัจจโยโหตุสาธุด้วยเถินสำหรับดวงทางด้านการงานของชาวราศีธนูในเดือนนี้สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่ จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแบบไม่หยุดหย่อนตัวของท่านนั้นมีโอกาสได้รับโปรเจกต์ที่ใหญ่ที่สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับตัวของท่านได้และยังมีโอกาสเปลี่ยนสายงานไปสู่อาชีพที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นกว่านี้สำหรับงานที่ตัวของท่านนั้นได้ลงมือทำมานานแล้วกำลังเริ่มส่งดอกออกผลนอกจากนี้ตัวของท่านยังอาจจะได้รับการโปรโมท หรือได้รับโอกาสให้ดูแลโปรเจกต์ที่สำคัญและสำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่ตัวของท่านนั้นมีเกณฑ์ได้งานที่ดีขึ้นและตรงกับความสามารถของท่านและที่สำคัญมีแนวโน้มว่าผู้ใหญ่จะให้ความไว้วางใจมากขึ้นหากแสดงความสามารถได้เต็มที่อาจได้รับการขึ้นเงินเดือนหรือว่าเลื่อนตำแหน่งไปสู่ตำแหน่งที่ดีกว่าเดิม และนี่คือวันที่โชคดีที่สุดทางด้านการงานวันที่สองวันที่สี่วันที่8วันที่9วันที่10วันที่15วันที่ยีและวันที่25เหมาะกับการประชุมที่สำคัญหรือขอขึ้นเงินเดือนหรือสมัครงานใหม่และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้อาจมีความกดดันจากหัวหน้าหรือว่าเพื่อนร่วมงานข้อที่สอง ระวังปัญหาการสื่อสารในที่ทำงานอาจเกิดข้อผิดพลาดได้ข้อที่3ระวังข้อมูลล่วไหลหรือว่ามีคนมาแอบอ้างผลงานข้อที่4ระวังเพื่อนร่วมงานที่อาจนำข้อมูลของท่านไปโดยที่ไม่บอกกล่าวและสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงของท่านในช่วงนี้ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับพระปางเปิดโลก หรือว่าพระพุทธรูปที่อยู่กลางแจ้งเพื่อเสริมพลังการงานข้อที่สองให้ตัวของท่านนั้นทําบุญเกี่ยวกับหนังสือธรรมะหรือการบริจาคอุปกรณ์การเรียนข้อที่สามให้ตัวของท่านนั้นไหวพระพิกเนศเพื่อเสริมความสำเร็จในหน้าที่การงานข้อที่สี่ใช้ปากกาสีน้ำเงินหรือว่าสีทอง ในการเซ็นเอกสารที่สำคัญข้อที่หให้ตัวของท่านนั้นนำต้นไผ่กวนอิมหรือว่าวางผึกหินซินทิสไว้บนโต๊ะทำงานสําหรับบุคคลที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ตัวของท่านนั้นจะมีโอกาสทางธุรกิจเข้ามาแบบไม่หยุดจ่อนทุกท่านครับในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายฐานลูกค้า โดยเฉพาะทางออนไลน์นอกจากนี้มีแนวโน้มขยายธุรกิจหรือว่าเปิดตลาดใหม่และในช่วงนี้มีโอกาสที่ตัวของท่านนั้นจะได้รับโปรเจกต์ที่ใหญ่แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันตั้งตัวนอกจากนั้นลูกค้าเก่าจะกลับมาสายบริการใหม่หรือมีโอกาสทำกำไรจากดิวที่ใหญ่ขึ้นและสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ การลงทุนใหญ่ยังต้องใช้ความรอบคอบอาจมีปัญหาเรื่องเอกสารหรือว่ากฎหมายข้อที่สองอาจมีคู่แข่งพยายามตัดราคาหรือดึงหรือว่าดึงลูกค้าของท่านไปและสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงของท่านในช่วงนี้ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับแหล่งน้ำเช่นการบริจาคค่าน้ำประปาหรือว่า เช่นการบริจาคค่าน้ำปราปาหรือว่าปล่อยปลาเพื่อเสริมความมั่นคงของธุรกิจข้อที่สให้ตัวของท่านนั้นไว้พระพิคเนศเพื่อเสริมความสำเร็จข้อที่สใช้วอลเปเปอร์โทรศัพท์เป็นสีเขียวเข้มจะช่วยดึงดูดโอกาสทางการค้าได้สำหรับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์หรือว่างานพิเศษตัวของท่านนั้นจะมีโอกาส เติบโตทางธุรกิจสูงขึ้นแบบที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนในช่วงนี้จะมีงานเข้ามาเยอะขึ้นโดยเฉพาะจากการแนะนำต่อและยังมีโอกาสที่ธุรกิจที่ตัวของท่านนั้นทำอยู่จะขยายโด่งดังไปถึงต่างประเทศนอกจากนี้สิ่งที่ตัวของท่านนั้นได้ลงทุนมาก่อนหน้านี้แล้วกําลังส่งดอกออกผลอย่างมหาศาลในเร็วๆนี้ และที่สำคัญผลงานของท่านในช่วงนี้จะได้รับความสนใจมากขึ้นอาจได้เข้าร่วมกับแบรนด์หรือว่าองค์กรใหญ่ระดับประเทศและสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้งานเยอะขึ้นจนไม่มีเวลาพักผ่อนควรจัดสารตารางให้ดีข้อที่2ระวังเรื่องปัญหาเกี่ยวกับคู่แข่งหรือคนอื่นมาแย่งงานข้อที่ส อาจมีลูกค้าบางรายที่ขอแก้งานมากกว่าปกติข้อที่4หลีกเลี่ยงการลดราคามากจนเกินไปเพราะอาจจะส่งผลกระทบในรายได้ในระยะยาวได้และสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงของท่านในช่วงนี้ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับคนยากไร้หรือว่าบริจาคให้กับโรงพยาบาลเพื่อเสริมพลังงานแห่งความโชคลาภข้อที่2 ให้ตัวของท่านนั้นวางต้นไม้มงคลเช่นต้นวัส,สนาหรือว่ากวกมรกตไวทีหน,น้าบ้านเพื่อดึงดูดพลังงานทางด้านการงานและนี่คือวันที่โชคดีที่สุดทางด้านการงานของท่านวันที่สองวันที่ห้าวันที่สิบวันที่สิบหา วันที่18วันที่20วันที่22และวันที่2 5เหมาะกับการเสนองานและเจรจาต่อรองงานสําหรับดวงทางด้านการเงินของชาวราศีธนูในเดือนนี้สิ่งที่ตัวของท่านนั้นจะได้รับในเดือนนี้ตัวของท่านนั้นมีโอกาสได้เงินจากรายได้เสริมหรืองานพิเศษที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องและยังมีเกณฑ์ ได้รับเงินจากโปรเจกต์ที่เคยลงทุนไปแล้วในช่วงนี้ตัวของท่านโคตรโชคดีเพราะจะได้เงินเดือนหรือว่ารายได้จากงานหลักเพิ่มขึ้นแบบเป็นพิเศษและตัวของท่านมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนจากการลงทุนเก่าและการลงทุนใหม่และนี่คือวันโชคดีที่สุดทางด้านการเงินวันที่ 3, วันที่หวันที่8วันที่9วันที่10วันที่12วันที่15 วันที่17วันที่22และวันที่28และนี่คือสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ข้อที่1มีเกณฑ์ต้องใช้เงินไปกับการดูแลสุขภาพหรือการซ่อมแซมสิ่งของที่จำเป็นข้อที่2ระวังการถูกหลอกให้ลงทุนในสิ่งที่ไม่มีความแน่นอนข้อที่3มีเกณฑ์ต้องช่วยเหลือครอบครัวทางการเงินข้อที่4 อาต้องใช้เงินไปกับการซ่อมแซมบ้านรถหรือว่าอุปกรณ์ที่จําเป็นข้อที่5มีเกณฑ์เสียงเงินไปกับครอบครัวหรือคนที่คุณหลักข้อที่6ระวังการถูกโกงหรือเสียงเงินพรามิตรสาชีพสําหรับเคล็ดลับการเสริมดวงทางด้านการเงินของท่านในเดือนนี้ให้ตัวของท่านนั้นทําบุญเกี่ยวกับถวายสังฆทานเป็นของกิน หรือบริจาคยาให้แก่ผู้ยากไรจะช่วยเสริมโชคลาภได้ข้อที่สองให้ตัวของท่านนั้นพกเหรียญน,นำโชคหรือว่ากบคาบเหรียญไว้ที่โต๊ะทำงานข้อที่สาแนะนำให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับเด็กกำพร้าหรือว่าคนยากไร้จะช่วยเสริมโชคลาภทางด้านการเงินให้แก่ตัวของท่านได้ข้อที่4 พกเหรียญจีนโบราณหรือว่าวางต้นวาส,สนาไว้ที่บ้านเพื่อเสริมโชคลาภสําหรับดวงทางด้านความรักของชาวราศีธนูในเดือนนี้สําหรับคนที่มีคู่ความรักของท่านนั้นจะมั่นคงมากยิ่งขึ้นหากว่าตัวของท่านนั้นมีปัญหาภายในความสัมพันธ์จะสามารถปรับความเข้าใจจะสามารถปรับความเข้าใจกันได้โดยง่ายกว่าเมื่อก่อน และในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่ตัวของท่านจะวางแผนเกี่ยวกับอนาคตร่วมกันเช่นบ้านหรือว่าการเงินและสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ระวังคำพูดที่ไม่คิดอาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกน้อยใจโดยที่ไม่ได้ตั้งใจได้ข้อที่สองระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งข้อที่สที่สำคัญที่สุด ให้ตัวของท่านระวังเรื่องเกี่ยวกับความลับเช่นการช่วยเหลือครอบครัวโดยที่ไม่บอกคู่รักอาจนำไปสู่ปัญหาใหญ่ไดดวงสำหรับคนโสดตัวของท่านนั้นมีโอกาสได้พบกับรักใหม่ที่ดีกว่าเดิมหลังจากที่ตัวของท่านนั้นผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมายนับจากนี้ไปตัวของท่านนั้นจะมีโอกาส พบกับคนที่มีอายุเยอะกว่าหรือเป็นคนที่อยู่ในวงการเดียวกันและคนที่เข้ามานั้นมีแนวโน้มเป็นคนมีความรู้ความสามารถหรือเป็นผู้ใหญ่มากกว่าพิเศษไปกว่านั้นตัวของท่านมีโอกาสเจอคนที่จริงจังและมีความมั่นคงในชีวิตสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงทางด้านความรักสำหรับคนมีคู่และคนโสดขวรไหวพระแม่อุมาเทวีพระศิวะ พระแม่ลักษมีหรือพระตีมูลตีเพื่อขอพรทางด้านความรักข้อที่2อพกหินโควสัสเพื่อเสริมสนีห์และพลังงานแห่งความรักสำหรับดวงทางด้านสุขภาพของชาวราศีธนูในเดือนนี้ในเดือนนี้สุขภาพของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากโกาครคไผ้ไข้เจ็บที่เป็นมานานนั้นก็มีโอกาสหายและทุเราเบาบางลงกว่าปีก่อนแบบหลายเท่าตัวว่า สำหรับใครที่กำลังมีโรคประจำตัวอยู่นับแต่เดือนนี้เป็นต้นไปจะเริ่มดีขึ้นมาและสำหรับใครที่กำลังนอนโรงพยาบาลอยู่ก็จะมีข่าวดีเข้ามาในเร็วๆนี้และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้อาจมีอาการปวดท้องท้องอืดหรือว่าอาหารเป็นพิษระวังปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อและอาการออฟฟิศซินโดรม สำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงทางด้านสุขภาพของท่านในเดือนนี้ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับการถวายสังฆทานยาหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลเพื่อบริจาคยาให้แก่ผู้ยากไรสรุปภาพรวมดวงของชาวราศีธนูในเดือนนี้ด้านที่หนึ่งด้านการงานมีโอกาสดีแต่ต้องปรับตัวให้ไว ด้านที่2ด้านการเงินรายได้ดีแต่ต้องวางแผนใช้เงินให้รอบคอบด้านที่สด้านความรักต้องสื่อสารและเข้าใจกันให้มากขึ้นด้านที่4ด้านสุขภาพระวังปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อและความเครียดจากงานทุกท่านคลับและนี่ก็จะเป็นทั้งหมดเกี่ยวกับดวงของชาวราศีธนูในเดือนนี้ต่อไปเราไปฟัง เคล็ดลับการแก้กรรมของชาวราศีธนูกันครับสำหรับเคล็ดลับการแก้กรรมของท่านในเดือนนี้ทุกท่านคลาบบางคนนั้นอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจว่าทำไมตัวของเรานั้นก็เกิดในราศีนี้เหมือนกันแต่ทำไมยังทุกข์ยากลำบากอยู่นั่นก็เปลี่ยนเพราะว่ากรรมเก่าที่ตัวของท่านนั้นได้สร้างมาหลายภพหลายชาติแล้วตัวของท่านนั้นยังใช้ไม่หมด จึงทำให้ปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นยังทุกข์ยากลำบากอยู่แต่ว่าตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไปเพราะว่าคนที่เกิดในราศีดังต่อไปนี้นั้นเป็นคนที่เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิก์สิทธิ์ทั้งหลายได้ส่งลงมาเกิดและในคลิปนี้เองตัวของอาจารย์นั้นได้รวบรวมเอาเคล็ดลับหรือว่าวิธีการแก้กรรม เพื่อสําระล้างกรรมเก่าและเพื่อเป็นการเปิดดวงหรือเหล่าโหราศาสตร์ท่านเรียกว่าการเบริกบุญเก่าออกมาใช้ที่ผู้คนมากมายได้ทำแล้วและได้เห็นว่าได้ผลท่านตาเห็นซึ่งตัวของอาจารย์นั้นได้รวบรวมเอาห้าเคล็ดลับถ้าหากว่าใครทำตามห้าเคล็ดลับนี้ได้ครบทุกข้อแล้วชีวิตของท่านนั้นนับแต่นี้ต่อไป จากที่ตัวของท่านนั้นยังดวงตกดวงไม่ดีดวงไม่คืนก็จะทําให้ตัวของท่านนั้นจากที่ดวงลายก็จะกลับกลายมาเป็นดวงดีจากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมีก็จะทําให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐีภายในชั่วข้ามคืนนั้นเองขลับถ้าหากว่าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมเราไปรับฟังพร้อมกันเลยครับเคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่หนึ่ง คือให้ตัวของท่านนั้นทําการขอข้ามาพ่อแม่ดูแลพ่อแม่หรือว่าบิดามารดาของท่านอย่าทําให้พ่อแม่นั้นเสียใจหรือว่าเป็นทุกข์ใจอย่างเด็ดขาดคอยซื้ออาหารดีๆหรือว่ามันมาดูแลท่านบ้างวิธีการแก้กรรมในข้อนี้จะทําให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรืองทําอะไรก็ดีกันไปหมดทุกอย่างไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทําการค้าขาย หรือว่าจะประกอบการงานอะไรก็จะราบเลื่อนหมดทุกอย่างทำอะไรก็ดีทำอะไรก็ขึ้นก็เกินกันไปหมดทุกอย่างถึงแม้ในปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นจะจนหรือว่าลำบากมากก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นร่ำรวยขึ้นมาทันตาเห็นได้เคล็ดลับวิธีการแก้กรามข้อที่2คือให้ตัวของท่านนั้นรักษาศินหหรือว่าศินแให้ทำได้ในข้อใดข้อหนึ่ง ไม่สินห้าก็สิลนแปดไม่สินแปดก็สิลนห้าให้ตัวของท่านนั้นรักษาอย่าให้ขาดแม้แต่ข้อเดียวการแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นเป็นที่รักของเราเทวดาเป็นที่รักแก่เรามนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลายไม่ว่าตัวของท่านจะเดินทางไปที่ไหนก็จะมีเหล่าเทวดาคอยปกปักร,รักษาและคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาเคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สม คือให้ตัวของท่านนั้นมันในการให้ทานไม่ว่าจะทานให้แก่พระอริยเจ้าทานให้แก่พระสงฆ์ทานให้แก่คนยากไร้หรือว่าทานให้แก่สัตว์อนาถาต่างๆถ้าหากว่าใครที่สามารถทําในข้อนี้ได้ตัวของท่านนั้นจะมีโอกาสในทางด้านการค้าขายทําอะไรก็จเจริญรุ่งเรืองกันไปหมดทุกอย่างเงินจะไหลน้องทองจะไหลามา หาตัวของท่านแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัวเคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่4คือให้ตัวของท่านนั้นมั่นในการนั่งสมาธิภาวนาอย่างน้อยไม่ให้น้อยกว่าห้านาทียิ่งนั่งนานเท่าไหร่ยิ่งดีถ้าหาว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีกินมีใช้ไม่ขาดสนเงินจะไหลนองทองจะไหลามา เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะลงมาปกปักรักษาเดินทางไปที่ไหนก็จะเดินทางปลอดภัยเคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่5คือให้ตัวของท่านนั้นมั่นในการไหวพระสวดมนต์ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์เช้าหรือว่าสวดมนต์เย็นให้ตัวของท่านนั้นมั่นทำอย่าให้ขาดเคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีอำนาจวาสนา จะเป็นที่เคารพของเราเทวดามารพรหมและหมู่สัตว์ทั้งหลายบนโลกใบนี้และทั่วสากลโลกทุกท่านขลาบถ้าหากว่าใครที่สามารถทําตามห้าข้อนี้ได้ชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอนถึงแม้ชีวิตในตอนนี้จะโจรหรือว่าลำบากมากแต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นได้ทําตามห้าข้อ ดังที่ตัวของอาจารย์ได้บอกไปแล้วตัวของท่านนั้นจากที่ชีวิตที่เคยลายๆก็จะกลับกลายมาเป็นดีจากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมีก็จะทําให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐีแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัวแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนนั่นเองครับ ทุกท่านครับขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับการทำรายการพากรณ์ดวงชะตานั้นไม่ได้เจาะจงดวงคนใดคนหนึ่งแต่เป็นการพากรณ์เป็นการทํานายตามตำราทั้งหมดและนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ออกไป ให้ได้พบเจอแต่กับความโชคดีไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้มีแต่ความสุขและสำหรับท่านใดที่กำลังพบเจอกับโรคภัยอยู่ก็ขอให้หายจากโรคภัยนั้นเงินและทองไม่ว่าจะอยู่แห่งหน,นหนก็ขอให้หลั่งไหลมาเทมาเทวดาทุกสันฟ้าจงลงมาปกป้องคุ้มครองไม่ว่าตัวของท่านจะเดินทางไปที่ไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภยัย มูมานไม่ว่าจะอยู่นระกคุมไหนก็อย่าคิดที่จะมาใกล้ด้วยเถินอมสาธุสาธุสาธุ